ฮือฮา รถป้ายแดงราคาแพงบุกวัด แห่ให้พระเกจิอาจารย์ชื่อดังหลวงพ่อช้างเจิมเป็นขวัญกำลังใจให้แก่ศิษยานุศิษย์ฟรีมีมอเตอร์ไซค์ด้วยแน่นขนัดลานวัด กลายเป็นกระแสฮือฮาเจ้าของรถยี่ห้อดังป้ายแดงราคาแพงแห่ไปเข้าแถวเจิมรถ เพื่อความเป็นสิริมงคลกับหลวงพ่อช้างพระเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งเมืองแปดริ้ว เมื่อวันพฤหัสบดีที่ สิบเก้า พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลวงพ่อพระครูประหลัดธรรมานุวัตร หลวงพ่อช้างเตชะปัญโยเจ้าอาวาสวัดจุกเชอเจ้าคณะตำบลบางไผ่อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราทำพิธีเจิมรถเพื่อความเป็นสิริมงคลและเป็นขวัญกำลังใจให้แก่บรรดาศิษยานุศิษย์ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเหมือนเช่นเคย ซึ่งมีทั้งรถยนต์และรถมอเตอร์ไซค์เก่าใหม่ป้ายแดงรวมแล้วกว่า สามร้อย คันที่จอดรถเต็มทั้งสามแห่ง ด้วยความเมตตาของหลวงพ่อช้างนั้นท่านเดินเจิมให้ทีละคันจนครบแดดร้อนขนาดไหนก็ไม่มีบึ้งตึง ยิ้มแย้มพูดคุยเป็นกันเองอย่างเช่นที่เคยเป็นใจท่านเบิกบานจนแผ่มาถึงพวกเราที่เดินตามเรียกได้ว่าความเมตตาของท่านทำให้พวกเราลืมร้อนกันเลยทีเดียว เสร็จแล้วปิดท้ายพิธีเจิมรถด้วยการเทศนาสอนธรรม เตือนสติให้กับคนขับรถตั้งอยู่บนความไม่ประมาทและยังแจกสติกเกอร์แจกพระให้ฟรีมีแต่รอยยิ้มกลับบ้านไปกันทุกคน ลูกศิษย์กล่าว สำหรับการเจิมรถในครั้งนี้หลวงพ่อท่านได้งดเจิมรถไปกว่าสองปี ตั้งแต่ช่วงสถานการณ์โควิด ถือเป็นการกลับมาทำการเจิมรถให้ญาติโยมและศิษยานุศิษย์อีกครั้ง
เจิมให้ทุกๆคันที่มาร่วมงานวันนี้นะฮะโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น นะครับแถม
เข้ามาแล้วรบกวนช่วยแชร์ด้วยนะครับ เข้ามาแล้วรบกวนช่วยแชร์ด้วยนะครับ
นะฮะคาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณ นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเชิญ เจิมเสร็จหลวงพ่อก็จะขึ้นไปสวดมนต์ให้พรกับทุกท่านที่มาร่วมงานวันนี้ด้วย นะครับ ทุกท่านมีตั้งจิตตั้งใจมานะครับ ก็ขอให้ท่านมีความสุขทุกๆคนนะฮะ ตอนนี้เริ่ม
ทำงานไม่เป็นไรครับรบกวนนะครับมาแล้วช่วยกันแชร์นิดนึงครับ
ยืนประจำรถได้เลยนะครับ ตอนนี้หลวงพ่อเริ่มมาถึงลานจอดรถแล้วนะฮะ รถตู้ก่อนเลยนะรถตู้ ทุกคนที่มาวันนี้นะฮะ
เจ้าของรถใช่ไหมครับพี่ครับ
พวกตื่นสายใช่ไหม
เดี๋ยวเจ้าของรถครับ
ผมไม่ใช่ตื่นสายผมไม่นอน
วันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นรถใหม่รถเก่าสามารถเข้ามาเจิมได้ทุกๆคันนะครับ ตอนนี้ยังพอมีเวลาต้องรีบมานะครับ ครับผมอ่า
ปาเจโร่นะครับปาเจโร่ ต่อต่อจากปาเจโร่รถคุณจอร์จนะ แอคเลยวีพีรถกลัวประตูรถหาย คันก่อนก็ซื้อมาคันพี่จอร์จซื้อรถมาคันหนึ่ง ซื้อรถมาคันหนึ่งติดเครื่องสัญญาณการขโมยไปสามหมื่นกว่าหายไปแล้ว
รถหาย
เครื่องการขโมยหายไปแล้วรถอยู่
ครับ
นี่คันใหม่แล้วเนี่ยคันนี้คันใหม่แล้ว เขาติดเครื่องขโมยติดเครื่องเสียงหายเลยเครื่องเสียง
รถหาย
เครื่องเสียงหายอีก อ่า อันนี้ของของคุณจอร์จนะครับคุณจอร์จ โอ้คุณจอร์จเชิญยิ้มครับนำรถมาเจิมนะ เจิมไปผ่านไปหมดไปยิ้มเหมือนเดิมจอร์จเลย แต่แค่นี้แหละแค่นี้ก็พูดจบจบ
ตอนนี้อยู่เพชรบุรีเหรอครับผม หลวงพ่อเพิ่งยังตอนนี้ลานที่ที่ลานจอดรถเยอะมากครับ ไม่แน่ใจว่ามาถึงจะทันหรือเปล่านะนะครับ
อันนี้หลวงพ่อกดแรงเป็นพิเศษพี่จอร์จ
นี่รถของพี่จอร์จเชิญยิ้มครับ
คันก่อนสัญญาณการขโมยหายไปแล้วคันนี้เลยไม่กล้าติด สุดยอด จอร์จเฮงเฮงรวยรวย หลวงพ่อมานะลูก
เดี๋ยวเจ้าของรถครับนี่ฮะ
ท่านที่เป็นเจ้าของรถนะครับหลังจากที่หลวงพ่อท่านเจิมให้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ขึ้นไปนั่งรอ บนศาลาหอฉันได้เลยนะครับเดี๋ยวหลวงพ่อ ท่านจะมอบ สติ๊กเกอร์ให้นะครับ ขึ้นไปนั่งรอบนศาลาหอฉันได้เลยนะครับ แล้วก็ผ้าแพรสามสีนะฮะผ้าแพรสามสีที่อยู่ใต้ต้นมะม่วงนะฮะท่านก็นำไปผูกรถของท่านได้นะ
พร้อมด้วยพระ
นำไปผูกรถของท่านได้ผ้าแพรสามสีที่อยู่ใต้ต้นมะม่วงนะฮะ
พบแจกสติ๊กเกอร์เสร็จพร้อมด้วยพระคาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณ
ครับผม
นะครับด้านบนศาลานะครับ หนึ่งหญิงสองชาย หนึ่งหญิงสองชาย ของรถแต่ละคันนะฮะตอนนี้หลวงพ่อทยอยมาเรื่อยๆแล้วนะฮะ ขยับหน่อยนะครับต่อมาเลยนะครับต่อมาเลยนะครับ
นะครับ อันนี้น้ำมนต์จะชุ่มฉ่ำนิดนึงนะฮะ
บางท่านเคยนำรถมานะฮะมาขอให้หลวงพ่อเจิมหลายครั้งแล้วนะฮะ ท่านก็ ช่วงนั้นก็ติดโควิดหลายๆอย่างท่านก็ไม่ได้มาช่วงในช่วงนี้เปิดเจิม วันนี้วันเดียวนะครับ ยานุศิษย์ก็รถมา มากมายหลายหลายคันเลยนะฮะ ตอนนี้คาดคะเนกันก็เป็นหลักร้อยนะฮะตอนนี้ เกินหลักร้อยเกินหลักร้อย
มอเตอร์ไซค์หลวงพ่อท่านก็เจิมให้นะครับด้วยความเมตตาของหลวงพ่อนะครับ
ครับ